สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้ของชาวราศีมีนนะคะหรือว่าชาวลัคนามีนก็สามารถมาฟังได้เช่นกันเรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกในเดือนนี้นะคะคุณได้ไพ่ The Devil นะชาวราศีมีนเดือนนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของความโลภความโกรธความหลงไว้หน่อยดูเหมือนคุณเหวี่ยงมากอารมณ์ขึ้นมากๆเลยนะคะยิ่งโดยเฉพาะใครที่มา เหมือนแบบเขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกับความเชื่อของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเก็บอาการเก็บอารมณ์ไม่อยู่เลยนะคุณพร้อมฟาดมากๆนะคะบางทีเปิดใจกว้างๆสิ่งที่คุณเชื่ออยู่หรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจได้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของจริงก็ได้นะคะทำใจเย็นๆนิดนึงนะคะเดือนนี้ระวังนิดนึงนะคะไพ่เดวิลทับตัวก็คือคุณจะมีอาการหน้ามืดตามัวเพราะเรื่องบางอย่างหรือใครบางคนนะระวังอย่าให้ใครหลอกนะคะอย่าให้ใครก็จับจุดคุณตรงนี้ไปแล้วก็หลอกให้ข้อมูลเท็จหรือหลอกเอาทรัพย์สินเงินทองหลอกเอาหัวใจคุณได้นะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของภพกดุมภะเรื่องของการเงินนะคะ King of Coins นะคะเรื่องของการเงินนะคะจะมีโอกาสเรื่องของการได้คุยได้ดีลกับแบงก์กับ Finance นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกู้เงินเนาะอาจจะเอาลงมาลงทุนมาสร้างบ้านมาซื้อของใหญ่อะไรบางอย่างหรือมาขยายกิจการก็ได้ซึ่งถ้าเหล่านี้เนี่ยก็มองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องรอทาง Finance เนี่ยเขาพิจารณานานหน่อยนะคะแล้วก็คุณจะมีเรื่องของการวางแผนการเงินแบบใหม่ๆนะคะอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการพยายามลงทุนซื้อหุ้นหรือว่าเรื่องของการสะสมเงินออมในระยะยาวนะคะวางแผนเกษียณนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Ace of Cups นะคะเพื่อนฝูงหรือคนที่เคยใกล้ชิดนะคะเพื่อนร่วมงานก็ได้เนี่ยนะคะอาจจะมีคนลาออกอาจจะมีคนเดินทางไกลไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างประเทศนะคะคนเคยใกล้ชิดเราก็จะห่างออกไปช่วงนี้เนี่ยมันก็เหมือนแบบคนเคยให้กำลังใจให้คนเป็นหรือว่าคนที่เคยแบบดึงเราไว้เนี่ยมันไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรานักคุณก็เลยแบบนะกระเจิดกระเจิงเลยก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะไม่ค่อยมีใครดึงคุณไว้ได้เนี่ยบางทีก็ต้องดึงตัวเองให้ทันนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Ace of Wands นะคะ อย่างที่บอกนะคะมันสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินคนราศีมีนมีโอกาสที่จะ เรื่องของการเซ็นสัญญาซื้อขายบ้านนะคะหรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะบางคนมีอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรีไฟแนนซ์นะคะหรือว่าเอาไปจำนองเอาไปหาเงินหมุนมาเพิ่มนะคะนะหรือบางคนก็อาจจะซื้อรถใหม่นะคะสั่งจองรถใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะสำหรับภพปุตตะนะคะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง The High Priestess นะคะ บางทีคนที่เป็นบริวารคุณเนี่ยบางทีอารมณ์มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้พอๆกับคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็ทำตัวลับๆล่อๆเหมือนมีอะไรปิดบังคุณตลอดเวลาด้วย มีอะไรก็บอกไม่หมด หรือบางทีก็เก็บงำความเรื่องสำคัญเอาไว้นะคะ ใครทำงานแล้วมีลูกน้องช่วงนี้เนี่ยพยายามเค้นข้อมูลออกมาให้หมดนะ เหมือนนางบอกคุณไม่หมดอะนะคะ แล้วก็ปล่อยคุณมาตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยที่ขาดข้อมูลในส่วนของนางไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครมีลูกหลานนะคะ ก็ช่วงนี้ดูนิดนึงเหมือนน้องจะแบบอาจจะมี ปัญหาเรื่องความรักอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ King of Wands นะคะ คุณอาจจะมีศัตรูหรืออาจจะมีคนที่มาขัดแข้งขัดขาเรานะคะ เป็นลักษณะของผู้ใหญ่แล้วมองว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในแวดวงการงานด้วยนะคะ นะถ้ามีการแข่งขันการประมูลงานอะไรใดๆนะคะ คนที่เป็นคู่แข่งคุณจะเป็นเพศชาย อายุประมาณวัยทำงานนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ Six of Swords นะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้คุยหรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ไกลๆคุณนะคะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือว่าเป็นคนไทยที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็จะคืบหน้าไปแบบช้าๆนะ มันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยจะแม้ติดอกติดใจติดเนื้อต้องตัวอะไรกันที่มันจะแบบอยากจะเดินหน้าเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือแต่งงานกันแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นักนะคะ หรือถ้าจะมีเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเดินทางนะคะ ช่วงไหนที่เขาไม่อยู่ก็อาจจะต้องเขาอาจจะเดินทางบ่อยอะไรบ่อย หรือช่วงไหนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ใช้อยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะใช้อยู่บนรถอยู่บนเครื่องบินอะไรประมาณนั้นไปเลย ถ้าหากว่าเคยมีปัญหาอะไรใดๆกันมาก่อนเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจาถ้าเขายังไม่อยากพูดยังไม่อยากเปิดปากยังไม่อยากจะอะไรนะคะ คุณไม่ต้องไปรีบเร่งเค้นเขาปล่อยให้เวลามันทำงานนิดนึงเดี๋ยวอะไรๆมันจะคลี่คลายนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ อาการก็คล้ายๆกันแหละนะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนไกลนะคะ คนที่ยังติดปัญหาพัวพันอะไรใดๆอยู่กับคนเก่ากับครอบครัวนะคะ เขากำลังพยายามแก้ไขนะคะ แต่เรื่องนี้ต้องใช้เวลานะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุ้มค่าที่จะรอก็จะรอก็ได้นะแต่ก็อย่าแบบใจร้อนตีโพยตีพายไปก่อนเวลาก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่ภพมรณะนะคะ Queen of Coins นะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายยังดูทรงยังโอเคอยู่มีจิตใจที่เศร้าหมองบ้างเป็นบางครั้งในประเด็นอื่นๆนะคะนะเป็นเรื่องแบบภายในใจแต่ทีนี้สุขภาพร่างกายโอเคอาจจะรู้สึกตัวอืดๆเหนื่อยๆเหมือนไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นักดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ลุกขึ้นมาแบบนะฟิตๆออกกำลังกายบ้างนะคะเรื่องอื่นไม่น่าจะมีปัญหา ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยรู้สึกเหมือนคุณอาจจะแบบท้องผูกนะคะหรือถ่ายไม่ค่อยเป็นเวลาสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ภพสุภานะคะ King of Cups นะคะอันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้ความเอ็นดูคุณดีแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำคุณได้เสมอนะคะแต่ทีนี้บางทีก็อาจจะต้องเป็นฝั่งคุณเองนั่นแหละที่จะต้องเข้าหาเขานะคะคือมีอะไรขอให้ไปถามนั่งเงียบๆไว้เนี่ยเขาไม่รู้นะว่าคุณติดปัญหานะคะ จิตใจเจ้านายคุณเอ๊ะทำไมมันเป็นไพ่ของความอ่อนไหวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนเจ้านายคุณบางทีช่วงนี้ลังเลไม่ค่อยกล้าตัดสินใจหรือบางทีก็หูเบาเนาะไปฟังเรื่องของเรามาจากคนอื่นนะแล้วก็มาตัดสินเรามาโกรธเราก่อนซะอย่างนั้นแหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Queen of Swords นะคะ การงานนะคะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะใครที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เพศหญิงผู้หญิงที่แก่กว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่นะคะนะที่เป็นเจ้านายเราโดยตรงก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะรวมไปจนกระทั่งถึงลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยช่วงนี้เขาจุกจิกจู้จี้นะคะบางทีก็บ่นนู่นบ่นนี่เรื่องที่ไม่น่าจะบ่นเรื่องที่ควรจะให้คำแนะนำมันไม่แนะนำว่ามันด่าเราเลยหรือเรื่องที่ควรจะ support เรามันไม่ support มันทำเย็นชาใส่เราซะอย่างนั้นเนี่ยคุณจะเจอคนประมาณนี้แล้วมันพลอยทำให้คุณเองอะ รู้สึกแบบจุกจิกน่ารำคาญรู้สึกหงุดหงิดเพราะคนแบบนี้ไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะเรื่องของโชคลาภ Three of Coins นะคะโชคลาภพอมีบ้างเหมือนกันนะคะเลขที่บ้านทะเบียนรถมากรุบกริบนิดๆหน่อยๆนะคะนะถ้าเห็นแล้วก็ถ้าเห็นใครในที่ทำงานนะคะที่เขากำลังเตรียมจะซื้อเลขนู้นเลขนี้ตามๆเข้าไปบ้างมีโอกาสได้สูงนะคะนะแต่ว่าก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่มีจ็อบนอกรายได้เสริมนะคะอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสว่าเดือนนี้คุณจะมีจ็อบนอกมีเงินเพิ่มเข้ามาจากรายได้อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่งานประจำด้วย ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายภพวินาศนะคะ Five of Cups นะคะชาวราศีมีนคุณเหมือนคนเก็บกดความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ข้างในอยู่ตลอดเวลานะคะข้างในเศร้าแต่ข้างนอกทำเป็นแกล้งโมโหทำเป็นเหวี่ยงทำเป็นโมโหนะคะก็เหวี่ยงจริงๆอะแหละไม่ได้ทำเป็นหรอกนะคะคือเหวี่ยงจริงๆคุณไม่ได้คุณแสดงความรู้สึกออกมาไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจนะคะเสียใจเพราะบางเรื่องแต่ไปเหวี่ยงใส่คนอื่นเพราะอีกเรื่องนึงนะคะขัดแย้งเนาะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคุณไม่ค่อยปล่อยวางอะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันห่างไปแล้วนะคะเหมือนเรื่องในอดีตยังทำให้คุณ จมอยู่กับที่ยังนะคะยังตัดสินใจยังตัดใจไม่ได้อยู่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย